เฮ็ดหยังหั่น หึ
เปลี่ยนยางล้อ
ทำอะไร
จะไปเลือกตั้งนะ เดี๋ยวมาเปลี่ยนยางล้อกัน
เป็นหยังคือคิดอยากมาเปลี่ยน เขาบอกว่าสเปรย์มาสีดไว้เลยเนี่ย เห็นบ่เป็นเหล็กถูอยู่เลย งานยังสิกะสีดใช่ไหม ทั้งพื้นนี่นะ รอเสียงนะครับ เดี๋ยวจะพูดได้ยังบอก ลูกมันบ่มาจับให้เนาะ ขอเสียงเด็กครับ
ลง
แซมสีสเปรย์มาสีดแม่หวัน ค่ะ ทางนี้เพิ่นก็บ่จอด เพิ่นทำเป็นเนียน
กูชนะแล้ว บิงโก้ มันเสียโลกไปแล้ว
เอาเติมดีๆ
ถอดปลั๊ก
จับปะ
ถอดปลั๊กไฟ ไปถอดปลั๊กไฟ
เอาถอดเครื่องไฟฟ้า
มาถอดปลั๊กไฟจ้าลูก
ว่าเขาค่อยเลยเหรอ
บอกลูกเขานะ
จับซอยเนี่ย
เขา
ใกล้สิแล้วแล้ววะ บ่ต้องได้ไปร้านยาก เฮามีช่างประจำบ้าน คือพ่อบ้านของเฮาเอง ใกล้แล้วแล้วบ่ หึ สูบไปแก้ยังเนี่ย
แก้เรือ
ฮ่า แต่เรื่องแต่ราวเนาะ แต่ละมื้อ แต่ละเว็น ยินอยู่วะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น
เฮาล่ะคือจอมยุทธเด้ จับพริกแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวช่วย หนึ่ง สอง สาม
หัว อย่าง
เจ้าบอกข่อยคากไปรู้แล้วเจ้าบอกโกมวัด วัด เด้อวัดแล้วเด้อ กูบ่ได้นี่ตากอะไร ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่